ผมมนแคนยูฟ่าบูมเซียนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่ที่นนทบุรีครับ
ก็อยู่ที่ค่ายเราอะเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
ใช่ มี ตะวันฉายอเมริกันครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
14ครับ
เราสูงเท่าไหร่
157
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
45
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เตะขาต่อยหมัด
แล้ววันนี้เราเจอกับ
พยัคฆ์สำโรง
พยัคฆ์สำโรงเคยเจอกันไหม
ไม่เคย
ไฟต์แรกเลย
ใช่
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
ดุดันครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
แลกกันเลยครับ
แรกเลยนะเปิดโควิดมานี่ได้ต่อยมั้งยัง
ต่อยแล้ว
ต่อยไว้ที่ไหน
ที่ช่อง 7ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับ
ชนะมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
43
43ถ้าเป็น
3 กิโล
แล้ววันนี้ต่อย100
ต่อย 42 ครึ่งครับ
100 ปอนด์
ก็คือ100 ปอนด์มีปัญหาเริ่มหนักไหม
ไม่มี
เมื่อกี้เข้าไปสอบแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านนะ
อ๋อมาสบายเลยใช่ไหม อ่ะเราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
70 กว่า
70 ไฟต์ได้เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
หนองบัว
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝาก FC ช่วยติดตามผมด้วยครับทำให้เต็มที่นะครับ
ครับขอบคุณมากน้องชายครับผม
นี่ครับเจ้ามนแคนครับอีก